รายการ RedcrossOnRadio โดยเฉลิมรัตน์ น้อยกลาง และชลิตา กิติพันธ์ สนับสนุนรายการโดย สำนักสารนิเทศและสื่อสารองค์กรสภากาชาดไทย และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม RedcrossOnRadio ช่วงกาชาดนิวส์
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังค่ะช่วงกาชาดนิวส์วันนี้นะคะมีข่าวของคลินิกนิรนามศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทยค่ะ ซึ่งได้ประชาสัมพันธ์กันมาพอสมควรนะคะ เกี่ยวกับการปรับบริการในยุคโควิด สิบเก้า ซึ่งในวันนี้นะคะจะขอเน้นย้ำการให้บริการกันอีกครั้ง และเชิญชวนคุณผู้ฟังมาใช้บริการกันค่ะที่คลินิกนิรนามสภากาชาดไทยได้เปิดให้บริการให้คำปรึกษาแนะนำตรวจหาเชื้อ เอช ไอ วี และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์โดยสมัครใจแก่ประชาชนทั่วไป และผู้ที่มีพฤติกรรมเสี่ยงนะคะ รวมทั้งเปิดให้บริการคลินิกสุขภาพคนข้ามเพศ และให้บริการยาต้านไวรัสในวันเดียวกันที่พบว่าติดเชื้อ เอช ไอ วี โดยมีการรักษาความลับของผู้ที่มาใช้บริการอย่างดีที่สุดค่ะคลินิกนิรนามสภากาชาดไทยได้ปรับบริการและเปิดบริการใหม่ผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ เพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มาระยะหนึ่งแล้วค่ะ เช่น การให้คำปรึกษาแนะนำก่อนเข้ารับการตรวจหาเชื้อ เอช ไอ วี การรับยาป้องกันก่อนสัมผัสเชื้อหรือ เพรป การรับยาป้องกันหลังสัมผัสเชื้อหรือ เป๊ป ผ่านช่องทางออนไลน์ค่ะ พร้อมเปิดให้บริการจำหน่ายชุดตรวจ เอช ไอ วี ด้วยตนเองทั้งแบบเจาะปลายนิ้ว และการตรวจจากน้ำในช่องปากนะคะ โดยสามารถแอดไลน์ แอท หนึ่งแปดแปด ยู แซด ดี โอ จี เพื่อรับคำปรึกษาโดยที่ไม่ต้องรอคิวค่ะและจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ ที่ภาครัฐได้เร่งฉีดวัคซีนเพื่อลดอัตราเสี่ยงต่อการเสียชีวิต ที่คลินิกนิรนามสภากาชาดไทยก็ได้เพิ่มบริการตรวจหาภูมิคุ้มกันโควิด สิบเก้า ค่ะ ด้วยวิธี Neutralizing Antibody ซึ่งเป็นวิธีการตรวจหาภูมิคุ้มกันที่ตอบสนองในการยับยั้งเชื้อโควิด สิบเก้า สำหรับผู้ที่อยากทราบว่าหลังจากที่ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปแล้วอย่างน้อย สอง เข็ม หรือผู้ที่เคยติดเชื้อโควิด สิบเก้า มาก่อน มีภูมิคุ้มกันต่อการป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า มากน้อยเพียงใดค่ะ โดยสามารถมารับบริการได้ที่คลินิกนิรนาม ศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทย ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกานะคะ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง ห้า หนึ่ง หก เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่งห้า ค่ะคุณผู้ฟังคะผู้ที่มีส่วนสำคัญอย่างมากในการขับเคลื่อนงานของสภากาชาดไทย นั่นก็คืออาสาสมัครสภากาชาดไทยนะคะ บุคคลที่บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมเป็นผู้ที่มีจิตอาสา มีเมตตาและศรัทธาในงานของสภากาชาดไทยและอยากใช้ความรู้ความสามารถเพื่อช่วยเหลือกิจการสภากาชาดไทยโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนตลอดจนการแสวงหาประโยชน์ใดๆค่ะโดยอาสาสมัครสภากาชาดไทยจะเน้นอาสาสมัครที่เป็นคนรุ่นใหม่มากขึ้นนะคะในช่วงวัย สามสิบเอ็ดถึงห้าสิบ ปีค่ะโดยจะมีการทำงานร่วมกันระหว่างอาสาสมัครเก่าและอาสาสมัครใหม่บนพื้นฐานการปฏิบัติงานที่มีการบูรณาการและการส่งต่อการทำงานเพื่อสังคมอย่างครบวงจรค่ะเชิญชวนคุณผู้ฟังนะคะมาร่วมเป็นอาสาสมัครสภากาชาดไทยผ่านช่องทางโมบายแอปพลิเคชันอาสาสมัครกาชาดโดยสามารถค้นหาแอปพลิเคชันอาสาสมัครกาชาดเป็นภาษาไทยได้เลยค่ะและอย่าลืมมาร่วมกันสร้างความสุขและทำประโยชน์ให้กับสังคมกับสภากาชาดไทยกันนะคะช่วงหน้ายังมีข้อมูลที่น่าสนใจมาฝากกันกับช่วงสนทนารอบรั้วพักสักครู่ค่ะ
รายการ RedcrossOnRadio สนับสนุนรายการโดย สำนักสารนิเทศและสื่อสารองค์กรสภากาชาดไทย และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม RedcrossOnRadio ช่วงสนทนารอบรั้ว
ช่วงสนทนารอบรั้วนะคะมาทำความรู้จักกับฝ่ายเวชศาสตร์ฉุกเฉินโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะแพทย์เวชศาสตร์ฉุกเฉินไม่ใช่แค่แพทย์ที่ทำงานในห้องฉุกเฉินเท่านั้นนะคะเวชศาสตร์ฉุกเฉินเป็นศาสตร์การแพทย์ที่ดูแลรักษาชีวิตผู้ป่วยในช่วงเวลาวิกฤตและวินิจฉัยอาการเบื้องต้นเพื่อส่งต่อไปยังแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่ถูกต้องกับอาการของผู้ป่วยค่ะโดยหน้าที่หลักของฝ่ายเวชศาสตร์ฉุกเฉินก็คือการรักษาชีวิตผู้ป่วยให้รอดพ้นจากภาวะวิกฤตก่อนรับการรักษาเฉพาะทางต่อไปค่ะแพทย์เวชศาสตร์ฉุกเฉินนอกจากตรวจวินิจฉัยให้การรักษาทางยายังทำหัตถการพิเศษบางอย่างค่ะเช่นการใส่ท่อช่วยหายใจการเปิดหลอดเลือดดำใหญ่หรือแม้แต่ปฏิบัติการกู้ชีวิตค่ะแพทย์เวชศาสตร์ฉุกเฉินจึงต้องมีลักษณะสำคัญในการเป็นคนช่างสังเกตวินิจฉัยอาการที่เป็นอันตรายต่อชีวิตได้อย่างแม่นยำรวมทั้งมีทักษะในการทำหัตถการต่างๆต้องทำหน้าที่ภายใต้บรรยากาศที่กดดันของห้องฉุกเฉินแข่งกับเวลาค่ะงานเวชศาสตร์ฉุกเฉินนะคะยังครอบคลุมถึงภารกิจด้านระบบการแพทย์ฉุกเฉินก่อนถึงโรงพยาบาลทั้งการรับผู้ป่วยจากที่เกิดเหตุให้การรักษาดูแลผู้ป่วยทั้งในพื้นที่และระหว่างการเดินทางค่ะรวมทั้งประสานงานเพื่อเตรียมความพร้อมของทีมบุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาลอีกด้วยค่ะโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ได้จัดตั้งศูนย์กู้ชีพที่มีความพร้อมทั้งเครื่องมือและบุคลากรเพื่อให้ความช่วยเหลือดูแลผู้ป่วยในพื้นที่โดยรอบโรงพยาบาลและบูรณาการทำงานร่วมกับ ระบบการแพทย์ฉุกเฉินของกรุงเทพมหานครค่ะโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของลักษณะงานที่ท้าทายและมีความจำเพาะนะคะจึงได้จัดตั้งฝ่ายเวชศาสตร์ฉุกเฉินขึ้นโดยแยกออกจากฝ่ายอายุรศาสตร์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะพร้อมทั้งจัดตั้งภาควิชาเวชศาสตร์ฉุกเฉินคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนให้ครอบคลุมและครบถ้วนค่ะสำหรับนิสิตแพทย์ฝ่ายเวชศาสตร์ฉุกเฉินมีบทบาทในการให้บริการหลากหลายนะคะมุ่งเน้นการบริการที่ฉับไวและต่อเนื่องตลอดทุกช่วงเวลาค่ะมีทั้งงานบริการห้องฉุกเฉินซึ่งเปิดให้บริการบริเวณชั้น จี อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์เป็นพื้นที่สำหรับดูแลผู้ป่วยที่มีอาการฉุกเฉินทั่วไปจนถึงผู้ป่วยวิกฤตค่ะเข้าทำการรักษาก่อนที่จะประสานส่งต่อผู้ป่วยไปสู่การรักษาด้วยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางนะคะซึ่งเป็นห้องฉุกเฉินที่มีความพร้อมเทียบเท่ามาตรฐานสากลค่ะศูนย์กู้ชีพโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยดูแลผู้ป่วยฉุกเฉินในพื้นที่นอกโรงพยาบาลในเขตพื้นที่รับผิดชอบด้วยรถกู้ชีพขั้นสูงที่ให้บริการรับผู้ป่วยในจุดเกิดเหตุและให้การรักษาระหว่างทางนำส่งโรงพยาบาลรวมถึงการประสานงานส่งต่อไปยังแพทย์เฉพาะทางอย่างทันการค่ะห้องตรวจกึ่งวิกฤตนอกเวลาราชการเปิดให้บริการบริเวณชั้นหนึ่งอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ค่ะเปิดทำการนอกเวลาราชการเพื่อดูแลผู้ป่วยที่ได้รับการคัดกรองว่ามีอาการไม่รุนแรงในระดับวิกฤตซึ่งจะช่วยบรรเทาความหนาแน่นของผู้ป่วยในห้องฉุกเฉินได้ค่ะห้องสังเกตอาการบริการสำหรับผู้ป่วยที่มีความจำเป็นต้องนอนพักเพื่อสังเกตอาการในระยะเวลาไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะคะเช่นการเฝ้าสังเกตอาการปวดท้องหรืออาการแพ้เฉียบพลันภายหลังการรักษาเบื้องต้นและศูนย์รับส่งต่อผู้ป่วยเป็นศูนย์ที่ให้บริการทั้งส่งต่อผู้ป่วยไปรักษาตัวต่อในโรงพยาบาลอื่นตามสิทธิการรักษารวมถึงกรณีรับผู้ป่วยจากโรงพยาบาลอื่นเข้ารักษาที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ค่ะพักสักครู่นะคะในช่วงความรู้คู่สุขภาพยังมีข้อมูลดีๆมาฝากกันค่ะ
รายการ RedcrossOnRadio สนับสนุนรายการโดย สำนักสารนิเทศและสื่อสารองค์กรสภากาชาดไทย และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม RedcrossOnRadio ช่วงความรู้คู่สุขภาพ
ช่วงความรู้คู่สุขภาพวันนี้ไปรู้จักกับสิ่งที่ต้องเตรียมสำหรับการดูแลเด็กที่เป็นโรคเบาหวานชนิดที่หนึ่งกันค่ะเบาหวานชนิดที่หนึ่งนะคะเป็นโรคเรื้อรังที่มีสาเหตุมาจากเซลล์ในตับอ่อนถูกทำลายจนไม่สามารถผลิตอินซูลินได้ค่ะเมื่อร่างกายขาดอินซูลินจึงเกิดปัญหาในการนำกลูโคสเข้าสู่ร่างกายผ่านทางระบบไหลเวียนโลหิตทำให้เกิดการสะสมของน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นจึงส่งผลให้ผู้ป่วยมีอาการอ่อนเพลียหิวหรือกระหายน้ำมากปัสสาวะบ่อยเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ง่ายหรือมีอาการอื่นๆอีกค่ะ สำหรับผู้ปกครองที่มีบุตรหลานเป็นโรคเบาหวานชนิดที่หนึ่งนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือ อาหาร ขนม อุปกรณ์ และยาที่จำเป็นสำหรับเด็กค่ะ เบอร์โทรศัพท์สำหรับติดต่อฉุกเฉินนะคะ เช่น เบอร์โทรศัพท์ หนึ่งหกหกเก้า เผื่อเด็กมีระดับน้ำตาลสูงแล้วช็อกค่ะ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับตารางอาหารและขนมของเด็กแก่คุณครูหรือว่าผู้ดูแล และหากมีการเปลี่ยนแปลงแผนการรักษา จะต้องแจ้งทางโรงเรียนให้ทราบเสมอค่ะสำหรับคุณครูและเจ้าหน้าที่นะคะ ต้องจัดประชุมกับผู้ปกครองเพื่อเป็นการวางแผนดูแลเด็กที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ ประสานงานกับผู้ปกครองในการหากิจวัตรประจำวันของเด็กให้เหมาะสม ดูแลและให้การสนับสนุนเด็กที่เป็นโรคเบาหวานในด้านต่างๆค่ะ อนุญาตให้เด็กตรวจระดับน้ำตาลในเวลาที่เหมาะสมได้ จัดหาสถานที่ที่เหมาะสมในการเจาะเลือดปลายนิ้วเพื่อดูค่าระดับน้ำตาลหรือฉีดยาอินซูลิน ทำความเข้าใจกับอาการและอาการแสดงของภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ รับทราบถึงวิธีการจัดการภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำหรือน้ำตาลในเลือดสูงด้วยนะคะ ดูแลเด็กที่กำลังมีภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำได้ โดยที่ไม่ปล่อยให้เด็กดูแลตัวเองคนเดียว และจัดหาน้ำดื่มให้เพียงพอสำหรับเด็กค่ะสำหรับเด็กนะคะ ต้องแจ้งคุณครูหากสงสัยว่ามีภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ แจ้งคุณครูหากรู้สึกมีอาการผิดปกติ เจาะเลือดปลายนิ้วเพื่อดูระดับน้ำตาลและฉีดอินซูลินให้ตรงตามแผนการรักษานำอุปกรณ์สำหรับการดูแลเบาหวานไปโรงเรียนด้วยนะคะ และนำน้ำผลไม้ลูกอม หรือขนมชิ้นเล็กๆไปโรงเรียนเพื่อแก้ไขในกรณีที่มีปัญหาน้ำตาลในเลือดต่ำค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เวลาหมดลงแล้วค่ะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
รายการ RedcrossOnRadio สนับสนุนรายการโดย สำนักสารนิเทศและสื่อสารองค์กรสภากาชาดไทย และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม